อยากชนะ TOEIC นักเรียนต้องชนะภายในก่อน เอ๊ะคืออะไร เดี๋ยวท้ายคลิปบอกแล้วกันนะฮะ มาทำโจทย์ข้อนี้ก่อนครับ ใน choice เนี่ยมี how once thus far แล้วก็ as well แนะนำให้แปลนะ เพราะถ้าเกิดใช้ grammar เนี่ยน่าจะยากกว่า เฉลยเร็วๆก่อนนะครับ ตอบเป็นข้อเด็กผู้ชาย B boy มารู้จักทีละตัวเลย เริ่มจาก how มันแปลว่าอย่างไร ปกติจะใช้ขึ้นต้นประโยคคำถามอยู่แล้วใช่ป่ะ เช่นเราบอกว่า how do you manage to finish your work so quickly แกทำโปรเจกต์ของแกทำงานของแกเสร็จเร็วได้ยังไง แกไปจ้างใครอ่ะ how แปลว่าอย่างไร ส่วนคำว่า once มันแปลว่าเมื่อหรือแปลว่าหนึ่งครั้งก็ได้ ถ้าแปลว่าหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะเป็น adverb ถ้าแปลว่าเมื่อมันจะเป็น conjunction หรือคำเชื่อมประโยคฮะ ถ้าเกิดเป็น conjunction สามารถนำหน้า subject กับ verb แท้ได้ ในที่นี้ขอพูดถึงในแง่ที่เป็น conjunction นะ แปลว่าเมื่อ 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 สมมติเราบอกว่า he'll understand the situation better once he reads the full report เขาอ่ะจะเข้าใจสถานการณ์ได้ดีขึ้นนะ เมื่อเขาอ่านรายงานฉบับเต็มอ่ะ once แปลว่าเมื่อ เคยทำงานแล้วรู้สึกว่าเจ้านายไม่เข้าใจแล้วไหมครูเบิร์ตเคยทำงานเจ้านายขยันมากนะ จนลูกน้องเนี่ยทำงานตามเจ้านายไม่ไหวเนี่ยฮะแล้วครูเบิร์ตก็เลยไปบอกในที่ประชุมบอกว่างานเยอะเกินไปหรือเปล่าครับ ปรากฏเจ้านายเกลียดเลยนะฮะ once แปลว่าเมื่อพูดเล่นเจ้านายไม่เกลียดหรอกแต่คอมเมนต์เล็กน้อย once แปลว่าเมื่อ thus far จะแปลว่าจนถึงตอนนี้ มีความหมายเหมือน so far และ until now ฮะ มีความหมายเหมือน so far กับ until now เพียงแต่ thus far เนี่ยมันจะเป็นคำที่ทางการทางการอาจจะเจอน้อยหน่อยในภาษาพูดหรือชีวิตจริงนะ เช่นสมมติบอกว่า thus far we haven't encountered any major obstacles in the project จนถึงตอนนี้พวกเรายังไม่เจอปัญหาใหญ่ ๆ อะไรเลย หรืออุปสรรคใหญ่ ๆ อะไรเลยในโปรเจกต์เราเก่งกันมากเลยนะ อีกนิดนึงถึงยอดแล้ว แต่ฉันจะผลักแกตกนะ ฉันอยากได้หน้าคนเดียว thus far แปลว่าจนถึงปัจจุบันนี้เหมือน so far และ until now เหมือน so far และ until now เพียงแต่ thus far เป็นคำที่ทางการทางการนิดนึงนะครับ ถัดไปครับ as well แปลว่าอีกด้วย เช่นเราบอกว่า I'm going to the concert ฉันน่ะจะไปคอนเสิร์ตนะ and my sister is coming is coming as well และพี่สาวของฉันน่ะจะไปด้วยเช่นกัน as well เช่นกันครูเบิร์ตตอนแรกครูเบิร์ตแปลว่าอะไรนะ as well แปลว่าเช่นกัน as well แปลว่าเช่นกัน ที่ครูเบิร์ตเขียนว่าเป็น adverbial phrase มันจะหมายถึงวลีที่ทำหน้าที่เหมือนเป็น adverb พูดง่ายๆมอง as well ว่าเป็น adverb ไปได้เลย แต่อย่างที่บอกครับข้อนี้ครูเบิร์ตแนะนำให้นักเรียนแปลโจทย์ดีกว่า เพราะว่าน่าจะง่ายกว่านะ โจทย์ของเราบอกว่า ที่ Art Block แห่งหนึ่ง Art Block ก็คือเว็บไซต์ที่ไว้แสดงผลงานทางศิลปะ ชื่อของ Art Block ไม่ต้องไปนั่งแปลนะฮะ จะสามารถเข้าถึงได้หรือเข้าไปรับชมได้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดพวกเราเนี่ยจัดหางานศิลปะไปลง แล้วก็ลงรายละเอียดงานศิลปะของศิลปินเรียบร้อยแล้วคำตอบคือ once หรือเมื่อนั่นเองฮะ มาดูศัพท์ในโจทย์ก่อน accessible แปลว่าที่เข้าถึงได้ accessible ที่เข้าถึงได้ curate จะแปลว่าเลือกงานศิลปะไปลงฮะ curate เลือกงานศิลปะไปลง completed แปลว่าทำเสร็จ completed ทำเสร็จ แปลหนึ่งรอบนะฮะเขาบอกว่าเว็บไซต์งานศิลปะเนี่ยจะสามารถเข้าไปดูได้เมื่อ once พวกเราเนี่ยนำเลือกงานศิลปะไปลงและลงรายละเอียดงานศิลปะแต่ละชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว how thus far แล้วก็ as well ความหมายไม่เหมาะสมครับ มีเรื่องมาเล่าฮะมีน้องผู้ชายคนหนึ่งชื่อน้องแม็กซ์เขาเนี่ยเป็นคนออกแบบแอปพลิเคชันทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง ปรากฏเขาไม่มีความมั่นใจเลย เพราะรู้สึกว่าเพื่อนๆที่ทำงานเก่งกันหมดเลยครูเบิร์ตก็เคยเป็นนะ เคยรู้สึกแบบนี้ตอนอยู่มหาลัย เขาก็หงอยๆอ่ะก็ทำงานตามที่สั่ง ปรากฏว่าเขามีไอเดียในการคิดแอปพลิเคชัน คิดโปรแกรมในการฆ่าไวรัสทั่วโลกได้ แต่เขาก็ไม่บอกใครไม่กล้า เดี๋ยวเพื่อนหาว่าเสนอหน้าหรือไม่ก็เก่งเกินหน้าเกินตาเจ้านายไปหรือเปล่า หรือไอเดียอาจจะไม่เลิศก็ได้ เขาก็เลยเก็บไว้คนเดียว มีอยู่วันหนึ่งนะฮะ ปรากฏว่ามีไวรัสชนิดหนึ่งแพร่ระบาดไปทั่วโลก เป็นไวรัสคอมพิวเตอร์ ลามไปหนึ่งไปถึงในมือถือได้ด้วย ไม่มีใครแก้ได้เลย แม็กซ์ก็เลยยอมกลั้นใจนำเสนอผลงานตัวเองเนี่ยครับ ผมเคยคิดแอปพลิเคชันในการฆ่าไวรัสทุกตัวบนโลกใบนี้ได้ครับ ลองเอาไปใช้ดูครับ ปรากฏใช้ได้ผลฮะ ทางบริษัทก็เลยขอซื้อลิขสิทธิ์ในราคาแพงมากนำไปขายทั่วโลก แม็กซ์เลยมีชื่อเสียงโด่งดังมากมาย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า the most significant battles battles หมายถึงการรบหรือการต่อสู้ are often fought within fought มาจาก verb ช่องหนึ่งคือคำว่า fight ที่แปลว่าต่อสู้ฮะ เขาบอกว่าการรบที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราเนี่ยมันเกิดจากการต่อสู้ภายในไม่ใช่ภายนอก หลายครั้งเราไม่กล้าไปสอบ TOEIC เพราะกลัวสอบไม่ผ่าน เราเนี่ยไม่กล้าที่จะทำการบ้าน เพราะกลัวผิดเยอะ นักเรียนครูเบิร์ตเป็นบ่อยมาก แนะนำแบบนี้นะฮะ ให้คุยกับตัวเองเหมือนคุยกับเด็กเล็ก ๆ ให้ติดต่างไปว่าเราเนี่ยเป็นเด็กห้าขวบ ถ้าสมมติเด็กห้าขวบคนนี้ไม่กล้าทำการบ้านเราจะปลอบไว้อย่างไร น้องไม่กล้าทำไม่เป็นไรลองทำสักข้อไหมถ้าเกิดสักข้อหนึ่งขี้เกียจไปพักก่อนได้เฮ้ยพอทำข้อหนึ่งติดใจใช่ปะล่ะลองทำอีกนิดนึงผิดก็ไม่เป็นไรผิดก็ทำซ้ำไงทำจนกว่าจะถูกเห็นไหมก็ไม่ได้ยากอะไรเลยเหนื่อยก็พักแต่อย่าเพิ่งล้มเลิกไปแล้วกันหรือถ้าเกิดเด็กน้อยคนนี้ไม่กล้าไปสอบ TOEIC เราจะบอกว่าอะไรเฮ้ยน้องลองไปสอบไม่มีใครรู้หรอกเราก็ไม่ต้องบอกใครไงว่าเราได้กี่คะแนน อย่าประเมินว่าตัวเองเนี่ยจะต้องเก่งตลอดเวลานะฮะบางครั้งเราอาจจะต้องมองว่าตัวเองเนี่ยเป็นเด็กห้าขวบแล้วเราจะพบทางออกที่ง่ายดายขึ้นเป็นคำแนะนำนะลองเอาไปประยุกต์ใช้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ